อาบัติปราชิก เพราะนายขุนทองจัดตารางเวลาทำงานให้ท่านพระครู จึงทำให้ญาติโยมที่มาเข้ากรรมฐานได้มีโอกาสมากขึ้น ในอันที่จะเรียนถามข้อข้องใจสงสัยเกี่ยวกับการปฏิบัติ ในการปฏิบัติธรรมให้ได้ผลดีนั้น จำจะต้องมีครูอาจารย์คอยควบคุมชี้แนะอย่างใกล้ชิด ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้ผู้ปฏิบัติเกิดความเข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อน หรือหลงทางได้ง่าย เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ท่านพระครูกำลังสอบอารมณ์ให้อุบาสกอุบาสิกาอยู่ที่กุฏิ หญิงสาวผู้หนึ่งเดินเข้ามานั่งแถวหลังสุด ก้มลงกราบ3 ครั้ง แล้วนิ่งอยู่ สีหน้าท่าทางบ่งบอกว่าหล่อนกำลังมีทุกข์ ท่านเจ้าของกุฏิยังต้องใช้เวลาในการสอบอารมณ์อีกนาน จึงอนุญาตให้หล่อนลัดคิวด้วยการถามว่า มีอะไรเหรอจ้าแม่หนู ไหนขยับเข้ามานั่งในๆหน่อยสิ บรรดาผู้ที่นั่งอยู่ก่อนต่างขยับกายเปิดทางให้หล่อนคลานเข้ามา อาตมาขอโทษญาติโยมด้วยนะที่ขอลัดคิวให้แม่หนูคนนี้ก่อน ท่าทางเขามีธุระด่วน อ้าวแม่หนูมีอะไรว่าไปเลย ท่านกล่าวอนุญาต หญิงสาวจึงพูดขึ้นว่า หลวงพ่อคะ หนูมาขอบวชชีค่ะ คิดยังไงถึงจะบวชล่ะหนู หนูกลุ้มใจค่ะ ให้หนูบวชเถอะนะคะหลวงพ่อ หนูอยากจะอยู่ในที่สงบค่ะ ท่านพระครูตรวจสอบคุณสมบัติของหล่อนและจึงพูดขึ้นว่า เอาละ อย่าเพิ่งพูดเรื่องบวชเอาอย่างนี้ เดี๋ยวหลวงพ่อจะให้ขุนทองเขาพาหนูไปฝากไว้กับแม่ครัวสัก7 วัน แล้วค่อยมาพูดกันใหม่ ท่านเรียกนายขุนทองมาสั่งการ ครั้นหญิงสาวลุกออกไปแล้ว อุบาสิกาคนหนึ่งได้ถามขึ้นว่า ทำไมหลวงพ่อไม่ส่งเขาไปอยู่สำนักชีล่ะคะ ทำไมถึงส่งไปอยู่ที่โรงครัว ก็พวกแม่ชีเขากินข้าววันละ2 มื้อ แต่แม่หนูคนนี้แกจำเป็นจะต้องกิน3 มื้อ อาตมาจึงต้องส่งไปอยู่กับพวกแม่ครัว ก็ใครว่าอาตมาจะให้เขาบวชล่ะ คืนให้เขาบวชก็เสียชื่อวัดหมด รับรองว่าวัดป่ามะม่วงเสียชื่อกันคราวนี้แหละ ให้บวชไม่ได้เด็ดขาด ท่านพูดเสียงหนักแน่น ทำไมล่ะครับ อุบาสกที่นั่งหน้าสุดถาม ผู้ที่นั่งอยู่ในที่นั้นมีประมาณ20 คน เป็นอุบาสกเพียง3 คน แสดงว่าพวกผู้ชายเป็นโรคไม่ชอบเข้าวัด ท่านพระครูตอบว่า จะให้บวชได้ยังไง ก็มา2 คนบวชได้หรือ ผมเห็นมาคนเดียวนี่ครับ ใช่ ใครๆก็เห็นเข้ามาคนเดียว แต่อาตมาเห็นเข้ามา2 คน อยู่ในท้องคนหนึ่ง แบบนี้ให้บวชได้ยังไง ใครไม่รู้จะหาว่ามาท้องกับพระ เพราะครรภ์มันโตขึ้นทุกวันทุกวัน เมื่อกี้อาตมาไม่พูด เพราะกลัวเขาจะอาย ญาติโยมเห็นหรือยังว่า เห็นหนอนั่นน่ะมันมีประโยชน์มหาศาลทีเดียว ไม่ใช่เป็นการอวดคุณวิเศษแต่ประการใด โยมเห็นด้วยไหม เห็นด้วยครับ อุบาสกตอบ หลวงพ่อคะ และอย่างฉันเนี่ยจะมีโอกาสได้เห็นหนอหรือเปล่าคะ อุบาสิกาอีกผู้หนึ่งถามขึ้น จะได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่โยมเคยสั่งสมเอาไว้แต่ชาติปางก่อน บวกกับความเพียรพยายามในชาตินี้ ถ้าชาติก่อนๆไม่ได้สั่งสมมา ชาตินี้จะเพียรพยายามสักเท่าใด มันก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการปฏิบัติของเราเป็นหมัน เพราะมันจะเป็นเหตุปัจจัยของชาติต่อๆไป อาจจะไปได้ชาติหน้าก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามอาตมาไม่สนับสนุนให้ตั้งความหวัง ขอให้โยมอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด กำหนดสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา ก็จะได้เห็นหนอ หรือไม่ได้ก็ไม่ต้องไปสนใจ แต่ถ้าได้แล้วใครนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง อีกหน่อยก็เสื่อม อย่างอาตมาเนี่ยไม่เคยใช้ดูเลขให้หวยใคร เพราะไม่ใช่วิสัยของพระที่จะทำเช่นนั้น งั้นพระที่รับสะเดาะเคราะห์รดน้ำมนต์ตัดเวรตัดกรรมก็ไม่ถูกต้องสิคะอ๋อพระหมอดูอีกอย่าง มันจะถูกต้องได้ยังไงล่ะโยม ท่านเก่งแต่สะเดาะเคราะห์ให้คนอื่นเขา พอเคราะห์ตัวเองกลับสะเดาะไม่ได้ โยมคอยดูไปก็แล้วกัน ว่ากฎแห่งกรรมทำหน้าที่เร็วหรือช้า คุณหญิงคนหนึ่งเขามาพูดให้อาตมาฟังว่า เดี๋ยวนี้กรรมติดจรวดนะ ให้ผลทันตาเห็น ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ท่านนึกถึงคำพูดของคุณหญิงอ่อนอุสา พระสมัยนี้ทำตัวนอกรีดนอกรอยนะครับหลวงพ่อ ที่ผมกล้าพูดเพราะผมเคยเป็นลูกศิษย์วัดมาก่อน ตอนเรียนหนังสือผมต้องอาศัยวัดอยู่เพราะว่าเป็นเด็กบ้านนอก พ่อแม่ส่งไปเรียนที่กรุงเทพ ก็เลยได้อาศัยอยู่กับหลวงพี่ซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกัน งั้นหรือ โยมอยู่วัดอะไรล่ะ เขาบอกชื่อวัดแห่งหนึ่ง เป็นวัดที่มีรายได้ดี เพราะคนมียศคนรวยๆมาให้เผาทุกวัน ส่วนคนจนไม่มีสิทธิ์เอาศพมาเผาที่วัดนี้ เพราะว่าสู้ค่าโสหุ้ยไม่ไหว โอ้ยวัดนี้น่ะหรือ ยอดยิวเลยค่ะหลวงพ่อ ญาติฉันเคยเอาศพพ่อเขาไปไว้ ตั้งใจจะสวดอภิธรรมสัก7 คืน พอสวดไปได้3 คืนก็ต้องขอย้ายวัด เพราะสู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหว ขนาดเขาเป็นคนมีเงินนะคะ ยังสู้ไม่ไหวเลยค่ะ และหลวงพ่อเชื่อไหมครับ คนที่อยู่วัดมักจะเกลียดพระ อย่างผมเนี่ยเกลียดมากๆ แต่ก็ไม่ทุกองค์นะครับ องค์ไหนดีผมก็ไม่เกลียด แต่องค์ที่ดีๆก็หายากแสนยาก ไปเกลียดท่านเรื่องอะไรล่ะโยม ก็ท่านทำตัวไม่เหมาะสมนะสิครับ อย่างหลวงพี่ข้างห้องผม ท่านเอาสีกาเข้าไปคุยในห้อง คุยตั้งแต่หัวค่ำยันดึก ปิดประตูคุยเสียด้วย ผมก็ไม่อยากจะคิดว่าเขาทำอะไรกัน เพราะผมกลัวบาป อีกอย่างเราก็ไม่ได้เห็นกับตา และทำไมไม่แอบดูล่ะ อุบาสกอีกคนถาม ไม่หรอกครับผมกลัวเห็น แต่พวกเพื่อนๆผมมันเจาะฝาแอบดูและพากันหัวเราะคิกๆชอบใจ แหมถ้าผมเป็นคุณผมต้องแอบดูให้รู้ดำรู้แดงไปเลย อุบาสกผู้นั้นว่า ผมไม่อยากเดือดร้อน เจ้าพวกนั้นพอดูแล้วก็เดือดร้อนไปตามๆกัน เพราะต้องออกไปเสียเงินเสียทองให้ผู้หญิงอย่างว่า ส่วนผมไม่มีเงินที่จะทำเช่นนั้น เขาบอกเหตุผลที่ไม่ยอมแอบดู ท่านพระครูเชื่อในสิ่งที่เขาพูด โดยไม่ต้องใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบ ที่เชื่อเพราะท่านเองก็มีเพื่อนเป็นลูกศิษย์วัดมาก่อน จึงรู้เช่นเห็นชาติพระนอกรีดนอกรอยมานักต่อนักแล้ว จึงเล่าแต่ในส่วนที่พอจะเล่าได้ อาตมาก็มีเพื่อนเป็นเด็กวัดเหมือนกัน วัดที่กรุงเทพนะ ชื่ออะไรก็อย่าไปรู้เลย ก็อย่างที่โยมว่า ใกล้พระก็เกลียดพระ อาตมาเกลียดพระที่สุด แต่อย่าลืมนะ มันเป็นกฎแห่งกรรม เกลียดพระก็เลยต้องมาเป็นพระ โบราณเขาสอนไว้ว่า เกลียดขี้ขี้ตาม อาตมานี่เกลียดพระ จึงต้องมาเป็นพระ ท่านย้ำทำไมหลวงพ่อถึงเกลียดพระล่ะคะ จะไม่ให้เกลียดได้ยังไง ก็ท่านทำไม่ถูกต้อง และหลวงพ่อทำไมไม่ฟ้องพระผู้ใหญ่ล่ะคะ ฟ้องไม่ได้หรอก ขืนฟ้องเพื่อนของอาตมาก็ถูกไล่ออกจากวัด และจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ เหมือนผมเลยครับหลวงพ่อ ผมกับเพื่อนๆ เห็นพระทำผิด ก็ไม่มีปากไม่มีเสียง เพราะถ้าขืนปากมากไป เขาไล่ออกจากวัด ก็จะไม่ได้เรียนหนังสือ พ่อแม่อุตส่าห์ส่งมาเรียน นั่นนะสิ เรามันหัวอกเดียวกันนะโยมนะ ครับ อุบาสกตอบยิ้มยิ้ม ที่อาตมาเกลียดพระเพราะสงสารเพื่อนที่ถูกท่านใช้ทุกคืน เขาจะดูหนังสือนั่งหากลับต้องมาวิ่งซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พระฉันในยามวิกาล แล้วท่านให้เงินไหมครับ ให้เงินค่าจ้างนะครับ ไม่ได้ให้ค่าจ้างหรอก ท่านใช้วิธีหลวงพี่ชาม ลูกศิษย์ชาม เพื่อนอาตมาก็กินก๋วยเตี๋ยวทุกคืนจนเบื่อ นอกจากบริโภคอาหารในเวลาวิกาลแล้ว ก็ยังถกเขมรเตะตะกร้อกันทุกเย็น นุ่งห่มไม่สำรวม เป็นพระทำอย่างนั้นผิดวินัยนะ ต้องนุ่งห่มให้ครบ3 ชิ้น ที่เรียกว่าไตรจีวร ตั้งแต่บวชมานี่อาตมายังไม่เคยละเมิดพระวินัยข้อนี้เลย จะร้อนแสนร้อนเหงื่อหยดติ๋งติ๋ง อาตมาก็นุ่งห่มครบ3 ชิ้น ทั้งสบงจีวร แล้วก็สังฆติ แต่พระวัดนั้นนุ่งสบงตัวเดียว แถมถกเขมรเตะตะกร้อกันอย่างสนุกสนาน ไม่มีการสำรวมอิริยาบถกันเลย แต่อย่าพูดไปนะ ตอนนี้หลวงพี่พวกนั้นก็พากันเข้าเมรุไปเกือบหมดแล้ว ที่ยังอยู่คงเตะตะกร้อไม่ไหวมั้ง แย่จังเลยนะคะหลวงพ่อ แล้วแบบนี้ศาสนาไม่เสื่อมยังไงไหว อุบาสิกาผู้นั้นรู้สึกห่วงใยในพระพุทธศาสนา ศาสนาน่ะไม่เสื่อมหรอกโยม จิตใจคนต่างหากที่เสื่อม ทั้งจิตใจคนที่เป็นพระและคนที่เป็นฆราวาสนั่นแหละ แต่เมื่อรู้อย่างนี้แล้วโยมก็อย่าไปสรุปเอาเองว่าพระเลวหมด เพราะพระดีๆก็ยังมีอยู่ ขอให้โยมใช้ปัญญาไตร่ตรองเอาเองก็แล้วกัน พระแท้กับพระเทียมนั้นมีข้อแตกต่างกันเยอะ คนที่บวชเพื่อละคือพระแท้ จำเอาไว้ ใครจะมาบวชเพื่อหวังลาภสักการะคนนั้นไม่ใช่พระแท้หรอก ในสมัยพุทธกาล คนมีเงินมากๆมาขอบวช พระพุทธองค์ก็ไม่บวชให้ ต้องจัดการเอาเงินไปแจกจ่ายคนยากจนให้หมดเสียก่อน ตัวอย่างเช่น วิสาขอุบาสก มีเงิน10,000 กหาปณะมาขอบวช พระพุทธองค์ตรัสว่า เราไม่บวชให้บุคคลที่มีเงินมา 1,000 กหาปณะ ท่านวิสาขอุบาสกจึงต้องเอาเงินไปแจกจ่ายคนยากจนแล้วจึงได้บวช แต่สมัยนี้นะ พระบางองค์ตอนบวชไม่มีอะไรเลย แต่พอตอนสึกโอ้โห ข้าวของทรัพย์สมบัติมากมายเหลือเกิน เอารถบรรทุกมาขนตั้ง3 เที่ยว ก็ยังไม่หมด นี่แบบนี้ไม่ใช่สาวกของพระพุทธเจ้าแน่ หลวงพ่อคะ แล้วพระที่นอนกับผู้หญิง ทำไมท่านไม่สึกเสียให้รู้แล้วรู้รอดไปล่ะ จะได้ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ แล้วก็ไม่ทำให้คนเข้าใจศาสนาผิดๆด้วย เป็นชั้นชั้นสึกดีกว่า ก็ท่านไม่ได้เป็นโยมนะสิ ถ้าเป็นโยมก็คงหมดเรื่องไปแล้วจริงไหม ผมว่าท่านคงเสียดายลาภสักการะที่เคยได้นะครับหลวงพ่อ กลัวว่าสึกออกไปแล้วจะไม่มีใครนับหน้าถือตา จะไม่มีใครเอาปัจจัยมาถวาย หลวงพ่อคะ พระมั่นผู้หญิงบาปไหมคะ อุบาสิกาที่อายุน้อยกว่าใครเพื่อนถาม หล่อนเป็นครูสอนหนังสืออยู่ที่กรุงเทพ มั่นยังไงล่ะ คือวัดข้างบ้านหนูนะคะ หลวงลุงองค์หนึ่งอายุ50ท่านไปมั่นผู้หญิงอายุ70ทำพิธีมั่นกันด้วย หนูยังไปดูเลยค่ะ ท่านก็มานั่งใกล้ๆกับผู้หญิง แล้วมอบสินสอดทองมั่นให้ หนูก็ปากไม่ดีอดรนทนไม่ได้จึงถามท่านว่า ทำไมหลวงลุงไม่สึกเสียเลยล่ะ จะได้สวมแหวนให้เจ้าสาวได้ ท่านก็ตอบทันทีว่ายังสึกไม่ได้หรอกครู รอเก็บเงินแต่งงานก่อน หนูเลยอายม้วนเลยค่ะ พระอายุ50ตอบอย่างนี้ หนูอายเลยค่ะ แล้วท่านทำอะไร ให้ตลกตลก เวลามีญาติโยมเอาส้มสุกลูกไม้มาถวาย พอลงกุฏิไป ท่านก็ลงกุฏิบ้าง ถือถาดผลไม้ที่เขาเอามาถวายนั้น ไปถวายผู้หญิงอีกทีหนึ่ง ผู้หญิงที่เป็นคู่มั่นนะคะ คนแถวนั้นเขารู้กันทั้งซอย ไม่มีใครเลื่อมใสศรัทธาท่าน แต่คนที่มาที่อื่นเขาคงไม่รู้ มาให้ท่านดูหมอได้ทุกวัน ท่านบอกจะต้องเก็บเงินไว้จ้างเขาปลูกเรือนหอให้เสร็จก่อนจึงจะสึก หนูก็แกล้งพูดประชดว่า กว่าจะถึงวันนั้นหลวงลุงไม่60เสียก่อนหรือ ท่านก็ว่าไม่หรอก เหลืออีกไม่กี่หมื่นก็จะครบแล้ว แม้โยมก็ไปต่อล้อต่อเถียงกับท่านอยู่ได้ประเดี๋ยวท่านก็หาว่าอิจฉาท่านหรอก ท่านพระครูว่า ท่านว่าแล้วค่ะ บอกว่าครูเสียใจใช่ไหมที่อาตมาไม่มาขอมั่นครู ครูก็เลยอิจฉาหนูออนเขา คู่มั่นท่านชื่อ ออนปณิตาค่ะ และโยมว่ายังไง หนูก็ย้อนว่าโอ้ยแก่ๆอย่างหลวงลุงถึงมาขอหนูก็ไม่เอาหรอก ใครจะโง่เอาผีมาเผาล่ะหลวงลุง ผมว่าพอกันเลยนะครับ ทั้งพระทั้งสีกาฝีปากพอๆกัน อุบาสกผู้นั้นว่า เลยถูกครูสาวขว้างค้อนใส่เข้าหนึ่งวง แบบนี้บาปไหมคะหลวงพ่อ ถึงขั้นปราชิกไหมคะ ขว้างค้อนใส่บุรุษนั้น แล้วครูสาวเอ่ยถามท่านพระครูตอบว่า เท่าที่โยมเล่ามาไม่ถึงขั้นปราชิกหรอก ยังไม่ถึง อาบัติปราชิกมี4ข้อ คือเสพเมถุน1ฆ่ามนุษย์1ขโมยเงินตั้งแต่5มาศกไป1และอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตน1หากประพฤติข้อหนึ่งข้อใดใน4ข้อนี้ ก็จะเรียกว่าต้องอาบัติปราชิก ขาดจากเพศสมณะ เอาละ ทีนี้เรามาสอบอารมณ์ต่อกันดีกว่า รู้สึกว่าจะพูดมากกันเกินขอบเขตไปแล้ว ทั้งอาตมาทั้งโยมนั่นแหละ อย่างนี้เขาเรียกว่ากรรมฐานรั่ว อุตส่าห์ตั้งใจปฏิบัติมาหลายวัน ก็มาทำรั่วเสียแล้ว เห็นไหมสอบตกกันทั้งพระทั้งคฤหัสถ์เลย ท่านตำหนิตัวเองด้วย และเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ จึงได้พูดอีกว่า อาตมาเกือบต้องตายเพราะพระนะ ดีที่มีคนช่วยเอาไว้ อาตมายังรู้บุญคุณเข้ามาจนบัดนี้ อยากฟังไหมจะเล่าให้ฟัง อยากฟังครับ อยากฟังค่ะ อุบาสกอุบาสิกาตอบพร้อมกัน คืออาตมาตอนเด็กๆไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ยายขอไปเลี้ยงตั้งแต่อายุ6 ขวบ พอเรียนหนังสือจบมัธยม3ก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพ ไปอยู่กับคุณปู่ที่บางแวกจังหวัดธนบุรี ตอนนั้นกรุงเทพกับธนบุรียังไม่รวมกัน เหมือนเดี๋ยวนี้ คุณปู่ของอาตมาชื่อพันตรีหลวงทารา อาตมาก็ไปเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบ ตอนเย็นโรงเรียนเลิกก็ไปเรียนดีดสีตีเป่ากับครูจำนง ที่สวนหลังวัดตโนด ตอนนั้นหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ ดูเหมือนจะ27ย่าง28ทีนี้อาตมาก็ต้องเดินผ่านวัดตโนดทุกเย็น ไปเรียนดนตรี2 ชั่วโมง 6 โมงเย็นเขาก็เอาเรือมารับที่หน้าวัด คุณปู่มีเรือส่วนตัว มีคนขับด้วยชื่อนายแรม เหมือนกับคนสมัยนี้มีรถส่วนตัวใช่ไหมครับ อุบาสกผู้หนึ่งถาม คงอย่างนั้นกระมัง อาตมาก็บังเอิญไปรู้ความลับหลวงตาวัดตโนดเข้า แกก็เลยอาฆาตอาตมา หลวงพ่อรู้ความลับอะไรของท่านครับ อ้าว ถ้าบอกโยมมันก็ไม่เป็นความลับนะสิ จะให้บอกหรือ หลวงพ่อไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะ แต่พวกเราอยากทราบ อุบาสิกาพูดง่ายแต่ฟังยาก อยากทราบก็จะบอก เพราะไหนๆก็ตายไปแล้ว คือหลวงตาองค์ที่ว่าเนี่ย แกกินยาฝิ่น แล้วก็ต่อนกเขากินข้าวค่ำว่ากันตามพระวินัยแล้ว แกก็ไม่ใช่พระ เพราะถ้าเป็นพระคงไม่คิดฆ่าคน ต้องมีความเกรงใจในพระวินัยบ้าง แกฆ่าใครครับ อุบาสกถาม เห็นท่านพระครูใช้แกกับหลวงตา เขาก็ถือโอกาสใช้บ้าง ฆ่าอาตมานี่แหละ แกใจร้ายเหลือเกิน สั่งให้เด็กวัดมารุมซ้อมอาตมาซึ่งกำลังนอนหลับอยู่ที่ศาลาริมน้ำ ขณะรอเรือมารับ อาตมายกมือไหว้ปลกปลกขอชีวิต พวกเด็กวัดทำท่าสงสาร แต่หลวงตาสั่งว่าอย่าไปสงสารมัน ไอ้นี่มันร้ายกาจมาก ขืนปล่อยมันจะกลับมาเล่นงานพวกเอง พวกเด็กวัดก็เลยซ้อมอาตมาเสียอาตมาคิดจะกระโดดลงน้ำ จึงวิ่งไปที่แพ พวกมันก็วิ่งตาม หลวงตาเห็นว่าอาตมาคงจะหนีไปได้ ก็เลยชักมีดออกมาส่งให้ลูกศิษย์ สั่งว่าเอาเลยแทงมันให้ตาย แล้วก็โยนลงน้ำไป อาตมากลัวมาก แล้วรู้สึกมีคนฉุดลงไปในน้ำ จากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย คนที่ช่วยหลวงพ่อเป็นใครคะ เป็นหมอจีนอายุ50เศษ ชื่อลุงมันแซ่ตั้ง เขาพายเรือผ่านมาเห็นเข้าพอดี ก็เลยฉุดอาตมาลงเรือและพายหลบเข้าไปในคลองบ้านอ้อย ถ้าไม่ได้ลุงมันช่วยป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าไปอยู่นรกขุมไหน เพราะว่าตอนเด็กๆไม่เคยสร้างความดีเลย ยายก็สอนไปเถอะ สอนจนอ่อนใจก็ไม่ดีขึ้น ยายให้เอาอาหารไปถวายเพลพระที่วัด อาตมาก็ไปกินกับเด็กเลี้ยงควายกลางทุ่ง อาหารไม่เคยถึงพระเลย เพื่อนที่เลี้ยงควายมันก็บอกว่า ให้แม่มันกินทำไมกันพระ อีกหน่อยก็สึกไปเป็นผัวใครก็ไม่รู้ มากินกันเองดีกว่า อาตมาก็เชื่อเขา กระทั่งวันหนึ่งถูกยายจับได้ คุณยายท่านแอบสะกดรอยตามดูเหรอคะ อุบาสิกาเป็นครูถาม เปล่า อาตมาหิ้วปิ่นโตออกจากบ้านไปกินกับเด็กเลี้ยงควายที่กลางนา เสร็จแล้วก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ล้างปิ่นโตเสียอิ่มอ่อง เพื่อจะทำลายหลักฐาน หลวงพ่อฉลาดรอบคอบดีจังนะครับ อุบาสกชม ไม่ฉลาดได้หรือมือชั้นนี้แล้ว ท่านพูดยิ้มยิ้ม แต่ถึงจะฉลาดยังไงก็ถูกยายจับได้ เพราะพออาตมาเดินมาถึงบ้าน ยายก็ถามแต่ไกลว่า ไอ้หนูถวายเพลเรียบร้อยแล้วหรือ อาตมาก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วยาย ยายก็ถามอีกว่า แล้วรับพรมาหรือเปล่า อาตมาโกหก รับสิยาย สมภารท่านให้พรมาเต็มปิ่นโตเลย ยายก็บอกดีมาก ไอ้หนูทำดีมาก มารีบๆขึ้นมา ยายจะให้รางวัล อาตมาก็ชักเอะใจ เพราะยายไม่เคยพูดอย่างนี้ พอขึ้นพ้นหัวบันได ตายเลย สมภารนั่งอยู่บนบ้าน โอ้โห ยายตีซะหลังลายพร้อยเลย ตีต่อหน้าสมภารเสียด้วย แล้วก็สอนว่าที่หน้าที่หลังอย่าทำอีก กินของพระเองจะเป็นเปรตรู้ไหม และสมภารท่านไม่ห้ามหรือคะ ครูสาวถาม ท่านก็ห้ามเหมือนกัน แต่ยายบอกไม่ได้หรอกท่านสมภาร มันทำมาหลายหนแล้ว ถ้าไม่ตีเดี๋ยวมันจะบาป ต้องตีล้างบาปให้มันหน่อย นี่ยายพูดอย่างเนี้ย แม้หน่อยของยายนะ เล่นเอาอาตมาหลังลายไปหลายวัน นี่ยายพูดอย่างเนี้ย แม้หน่อยของยายนะ เล่นเอาอาตมาหลังลายไปหลายวัน ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเข็ด ที่เข็ดเพราะไม่อยากถูกตี ไม่ใช่ว่ากลัวจะเป็นเปรตหรอก เพราะว่าอาตมาไม่เชื่อที่ยายพูด และเพื่อนๆของหลวงพ่อว่ายังไงครับ เวลาที่หลวงพ่อหิ้วปิ่นโตเดินผ่าน เขาก็ถามว่า เฮ้ยไอ้แกระ วันนี้ไม่กินเลี้ยงกันอีกหรือ อาตมาก็บอกว่าไม่ได้หรอก ต้องเอาไปถวายพระ เดี๋ยวยายตีหลังลาย ว่าแล้วก็เลิกเสื้อให้เขาดูหลัง ตอนเด็กๆหลวงพ่อชื่อแกระเหรอคะ อุบาสิกาวัย50ถาม คืออาตมาไว้ผมแกระ ไว้ทั้งข้างซ้าย ข้างขวา แล้วก็ข้างหลัง เรียกว่าสามแกละเลย เพื่อนๆเขาก็เรียกว่าไอ้แกละ บ้างก็แกละเฉยๆบ้าง แต่ยายมักจะเรียกว่าไอ้หนู นอกจากโกรธเต็มที่ถึงจะเรียกว่าไอ้แกละ สมภารวัดวัย50อธิบาย แสดงว่าหลวงพ่อค่อนข้างเกเรนะสิครับ ผมหมายถึงตอนที่หลวงพ่อเป็นเด็ก อุบาสกพูดอย่างเกรงใจ ไม่ค่อนข้างหรอกโยม เรียกว่ายอดเกเรเลยเชียวแหละ หาเรื่องให้ยายปวดหัวได้ไม่เว้นแต่ละวัน เพราะเที่ยวไปมีเรื่องกับเขา ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก คือยี่ห้อของอาตมาละ ถ้าเล่าถึงวีรกรรมตอนเป็นเด็ก แต่หลวงพ่อก็เรียนเก่งใช่ไหมครับ อุบาสกพยายามหาความดีให้ท่านพระครู เก่งหรือไม่เก่งอาตมาก็เรียนมันทุกโรงเรียนเลยละ จังหวัดสิงห์บุรี มีโรงเรียนมัธยมอยู่8โรงเรียน อาตมาเรียนครบทุกแห่ง แห่งละเดือนบ้าง2 เดือนบ้าง อย่างเก่งก็ไม่เกิน1 ปี พอเรียนครบ8แห่งแล้ว ก็จะเรียนรอบ2แต่ทางโรงเรียนเขารู้กิตติศัพท์ ก็เลยไม่ยอมรับสักแห่ง เลยต้องไปเรียนที่กรุงเทพ เรื่องของอาตมามันยาวนะโยม เล่าไปอีก3 วันก็ไม่จบ เอาละอาตมาไม่เล่าแล้ว มาพูดถึงเรื่องการปฏิบัติกันดีกว่า ไหนใครมีปัญหาอะไรก็ถามได้ ยังมีเวลาเหลืออีกประมาณ30 นาทีก่อนจะถึงเพล